สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เช้า วันที่ 15 กุมภาแล้ววันนี้เป็นวันเกิดของน้องทรายนะครับ 2 ปีแล้วนะ นี่โอ้ยโดนเตะไว้2 ปีสมบูรณ์แล้วนะ2 ขวบแล้วเพื่อนๆนะ โอ้2 ขวบของน้องทรายแล้วนะเพื่อนๆผมไม่มีอะไรให้นะก็ขอโทษเพื่อนๆด้วย <laughs> ไม่มีอะไรซื้อให้เพราะว่า เมื่อคืน <laughs> ดึงหนักไปหน่อยเนาะ <laughs> ไม่มีอะไรซื้อให้นะครับดึงมาตอนเช้าเลยนะครับตอนนี้แขกก็จะมาแล้วเนาะขอโทษเพื่อนๆด้วยที่ผมไม่ได้ซื้ออะไรให้เขาเนาะแล้วก็ให้ยาที่บริษัทเตรียมไว้ให้เราก็พอเนาะ ขอโทษเพื่อนๆด้วยขออภัยทุกคนนะ ขอเพื่อนๆก็มาอวยพร ให้ด้วยนะอวยพรให้น้องทรายสุขภาพแข็งแรงนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับโตวันโตคืนนะสวยขึ้นสวยขึ้นนะเดี๋ยว ให้มันกินหญ้าแป๊บนึงนะดูดิเมื่อกี้เดินผ่านโคลนมาเนาะ ผ่านโคลนมาทุกตัวนะครับเพราะว่าอันนี้ ผมก็เปียกหมดนะ ให้ เด็กดื้อกินนะ นี่นะให้เจริญเติบโต2 ขวบแล้วดีใจแล้ว เป็นวันเกิดของน้องทรายนะครับที่จริงผมก็อยากจะซื้อ อะไรให้นะ แต่ไม่ได้ซื้อโอ้โห ขอโทษเพื่อนๆด้วย ขออภัยแล้วกัน <laughs> นี่อันนี้ก็ให้กินประมาณนี้นะครับ เป็นวันเกิดของน้องทรายเนาะขอให้เพื่อนๆทุกคนมาอวยพรให้กับน้องทรายด้วยนะครับ คนไหนติดตามน้องทรายมาอวยพรด้วยนะ อวยพรแค่คำอวยพรนะน้องทรายก็ถ้าสุขภาพแข็งแรงเพื่อนๆก็ได้ดูกัน ต่อไปนะครับ นี่ยักษ์กินเดียวเลย เมื่อกี้มันเหยียบนะ อันนี้หญ้าค่อนข้างที่จะดีนะเพื่อนเนาะ หญ้าค่อนข้างที่แบบเคี้ยวเลย กินหมดเกลี้ยงแน่นอนครับเดี๋ยวรอ สักแป๊บนะคุณแม่นะครับ ก็โบอี้นะ นี่ วันเกิดของมันเลย เกิดของมันนะแต่ว่าให้กินกล้วยทุกวันนะจนวันนี้นะ ที่จริงผมอยากจะซื้ออ้อยให้นะแต่ว่า ผมไม่ได้ซื้อให้โอ้โห อะไรครับเนี่ย <laughs> อ๋อเนาะเนาะเนาะ นี่เพราะว่าเกิดแล้วจะถีบพี่นะไม่ใช่นะ ฉลองวันเกิดด้วยกันถีบนี่ ไม่ใช่ละ จะชนอย่างเดียวเลย อะไรครับเนี่ย <coughs> ตอนมาใหม่ๆตัวนิดเดียวเองอะ กระจอยกระจอยอะไรแบบ ชนอะคลิปที่ชมผมอะ <laughs> คลิปที่สร้างนะที่ผมลงอะดูหมื่นกว่านั่นนะ คลิปนั้นแหละ นิดเดียวเองนะตอนนี้โตขึ้นมา2 ขวบแล้วเนาะเพื่อนเนาะมาอวยพรให้กับน้องทรายด้วยนะครับบ๊ายบายไปแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ โอเค